เฮ็ดอัน กรรมฐานอันใดอันหนึ่งเป็นเครื่องอยู่เด้อพวกเฮา นั่นแหละ คนบ่เข้าใจ คนบ่รู้ คำว่า ธรรมะแปลว่าความจริงของทุกชีวิต หรือสิ่งทั้งปวงทั้งหลายนี่ มีแค่ว่า เกิดกับดับเท่านั้นหนึ่งเด้ คนที่ยังลุ่มหลง มัวเมาในอำนาจ ในการ เข้าใจว่า ความร่ำความรวยมีทรัพย์สมบัติมากมีชื่อเสียงมากนั่นเป็น ความสุขเป็น ที่สุดของชีวิตนั่นคือยังหลงยังเมาอย่างเต็มที่ว่างั้น เขาสิบ่ฮู้จักคำว่า สัตว์โลกเป็นไปตามกรรมเขาสิบ่ฮู้จักคำว่า สิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เขากระทำลงไปนั่นน่ะล้วนแล้วแต่เขาจะต้องได้รับผลของกรรมอันนั้นต่อไป วิบากกรรม เวลามันให้ผลแล้วมันบ่ได้โทษตัวเองดอก เวลาแต่ละคน ตกอับชีวิตตกอับเฮ็ดอิหยังก็บ่ได้บ่เจริญบ่ขึ้น บ่อยู่ดีมีสุข บ่เป็นไปตามที่เจ้าของคาดหวังเอาไว้ นั่นแหละคนเป็นหมดบุญเป็นซั่น คนที่มีบุญคือคนที่มีความสงบคนที่มีความสงบก็ต้องเป็นผู้มีสติคนที่มีสติก็คือคนที่มีปัญญานั่นเอง ปัญญาได้รู้จักแยกแยะผิดถูกรู้จักอันใดควรอันใดบ่ควรอันใดเป็นโทษอันใดเป็นประโยชน์เด้ แล้วคนมีปัญญานี่สิเลือกทำเฉพาะประโยชน์ และในประโยชน์นั้นย่อมเป็นไปด้วยความไม่เบียดเบียนทำลายผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินตลอดทั้งคนและสัตว์ จึงว่าคนมีปัญญา นั่นแหละ ว่าพวกเฮาให้ระลึกนึกถึงว่าคนเฮาทุกชีวิตนี่หากินแค่ตาย บ่ได้เกินนี้ สิมี ทรัพย์สมบัติมากมีรถหลายมีเงินหลาย มีบ้าน มีไฮ่นามี ต่างๆนานาหลายก็สร้าง ก็หลายไปตายนั่นแหละ หากินไปแค่ซามตายนั่นแหละ บ่ได้มีอีหยังกว่านั้นแต่ว่าระวังใจคือ การกระทำทางใจของเฮา เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างย่อมไปเป็น เกิดจากจิต จิตเป็นผู้ตั้งจิตเป็นผู้ต้นจิตเป็นผู้คิดผู้นึกสิเฮ็ดอิหยังกะทางนะ ก็อาศัยความคิดนึกซะก่อนแล้วจังเฮ็ด ร่างกายเป็นเครื่องรับใช้ของจิตใจ เป็นเครื่องรับใช้ของมัน จังว่าแต่ละคนเฮา หาที่อยู่หาฐานที่ตั้ง ที่อยู่ใน ความรู้สึกแห่งตนเอง ให้ทุกคนอยู่ในจุดอุณาโลมนั่นแหละ อาศัย มันก็แค่นั้นแหละ แต่เฮาสิส่งความคิดเห็นออกไปข้างนอก แล้วก็ไปสรุป ไปยืนยัน ไปตัดสิน ไปหาจุดหมายสูงสุดของชีวิตของแต่ละคนมันอยู่ไสนะ จุดหมายของคำว่าร่างกายคือไปตาย หาอยู่หากินก็หากินไปแค่ซามตาย จุดหมายของร่างกายอันนี้ ต่อโตบ่ตายนี่ เฮ็ดจั่งใดเฮาสิตายจากมันนี่นะ ตายจากความยึดมั่นถือมั่น ตายจากอารมณ์ความรู้สึกในความยินดีในความพอใจนี่นะ เท่านั้นแหละ จึงบอกว่าให้ทุกคนหาที่อยู่ของใจของเจ้าของ หาที่อยู่แห่งความรู้สึก สติรวมลงในความรู้สึกตัวทั่วพร้อมนี่แหละ เฮ็ดจั่งใดมันสิต่อเนื่อง เฮ็ดจั่งใดมันสิบ่เผลอไป ไหวไป ไหลไป ในสิ่งที่เข้ามากระทบ กระทบ คือว่าไผก็ตามที่ดูถูก เหยียดหยาม กล่าวตู่ ถากถาง ใส่ร้าย เสียดสี หลายอย่าง เฮ็ดจั่งใดเฮาสิควบคุมความคิดเฮาได้ ถ้าเฮาควบคุมความคิดให้ได้แล้ว อารมณ์มันก็บ่เกิด เมื่ออารมณ์มันบ่เกิด ภพมันก็บ่เกิด เมื่อภพบ่เกิดมันก็ดับมันตั๊ว จึงว่าให้หาที่อยู่แห่งความรู้สึกตัวทั่วพร้อมของเจ้าของเอง <coughs> ให้รู้ ให้มันไว ให้มันทัน กลับมาฐานเดิม ฐานเดิมตลอดโลด ทำความรู้สึกตัวอันหนึ่งขึ้น อย่างว่าแหละ ให้เฮาใส่คำว่า เอาความรู้สึกมาไว้ระหว่างกลางหน้าผาก ถ้าเฮาบ่คิดมันก็มาเองดอก เดี๋ยวให้ทุกคนฝึกก็โดยอานาปานสติ โดยรู้ลมเข้า รู้ลมออก เมื่ออาการปีติอย่างหนึ่งที่เฮากำหนดไว้มา ให้มันมาเกิดอยู่กลางหน้าผาก ในความรู้สึกนิ่มๆ นวลๆ นึบๆ ก็ว่าไป ก็นี่แหละ สติระลึกรู้อยู่ในกาย ว่ายังมีความรู้สึกนึบๆ อยู่นี่เองนะ ระลึกรู้อยู่ในกาย ถ้ามันบ่ทันได้มาอยู่ในกาย ก็เอาลมซะก่อน ก็เข้ามาในกายคือเก่าน่ะ รู้ลมเข้า รู้ลมออก ก็ความรู้สึกเกิดขึ้นตัวนี้ ก็อยู่กับแค่ตัวนี้แหละ เฮ็ดให้มันต่อเนื่องเอา เฮ็ดให้มันชิน พวกเฮามันชินกับการคิดนึก เวลาคนเว้าหยังก็ซ่าง มันอยากสอดเข้าไป นั่นแหละคือความเคยชินของสัตว์โลก มันอยากสอด มันอยากถาม มันอยากรู้เรื่อง แล้วมันก็ตัดสิน ถ้าบ่เป็นไปตามที่มันตัดสิน เอาความเห็นตนเป็นใหญ่ไว้แล้ว มันก็สูน อารมณ์เกิดแล้ว นั่นแหละ อารมณ์นั่นแหละ ความรู้สึกที่บ่พอใจนะ ภพละ นิรยคติภพเป็นทางไปแล้ว อารมณ์โลภ อารมณ์อยากได้ บัดนี้ ความรู้สึกว่าอยากได้ มันตั๋วเจ้าของบ่ได้ดอก อยากได้กับโมโหนะ ตั๋วเจ้าของบ่ได้ นั่นแหละ ว่าเฮ็ดจั่งใดเฮาสิบ่คิดนึกออกไป ว่าให้ทุกคนอยู่กับ ความรู้อันนี้รู้สึกตัว ผู้รู้ก็รู้สึกตัวนี่แหละ บ่แม่นผู้ใดดอก แต่ว่าผู้รู้ก็รู้สึกตัวเองนี่แหละ ถ้ารู้สึกตัวเองได้แล้ว มันก็บ่ไปฮักไผไปซังไผดอก ส่วนมากมันบ่รู้สึกตัวเอง มันมีแต่หลงเข้าใจว่ารู้ หลงว่าอันผู้นั้นผิด ผู้นั้นถูกนี่แหละ มันไปยืนยัน มันไปตัดสินเด้ นั่นเลยเอิ้นว่าหลง <coughs> ต้องเบิ่งเด้อ บ่เชื่อกูโลดล่ะ นั่นล่ะหลง นั่นแหละ คำว่าหลงนี่มันบ่รู้โตอีหลี แต่ถ้ารู้โตนี่มันยังว่ารู้โตอยู่ในโตเองอยู่นะ ถ้าว่าหลงแล้วมันอยากไปสอดเรื่องผู้อื่นโลดนะ จึงบอกว่าอันใดบ่แม่นเรื่องคอขาดบาดตายของเฮานั่นน่ะ อย่าไปยุ่ง อย่าไปสนเถาะ เฮาจะต้องเอาตัวเองพ้นจากวัฏจักร วัฏจิต วัฏคิดนี่แหละ ความคิดเก่าๆนี่แหละ บ่ไปไสดอก หมุนไปเวียนมาอยู่อันเก่านี่ เฮ็ดจั่งใดสิเฮ็ดให้มันรู้เท่าทันความคิดมันได้นะ จึงหาที่อยู่แห่งกาย ที่อยู่แห่งความรู้สึก เอาลมหายใจเป็นกายในกายอันหนึ่งเนี่ย เอาเวทนาอันเกิดจากความรู้สึก อันเป็นอุเบกขาเวทนา ที่มันรู้สึกได้ รู้สึกได้ในตัวเองได้นี่นะ เป็นเครื่องอยู่ของจิต หรือเอิ้นกายเวทนาจิต คำว่าธรรมคือสิ่งทั้งปวงนั่นแหละ สิ่งทั้งปวงทั้งเบิดนั่นแหละ ตาเฮาเห็น หูเฮาได้ยินนั่นแหละ กระทบสัมผัส รู้สึกนั่นๆนี่ๆ เฮ็ดจั่งใดเฮาสิบ่คิดบ่นึกในสิ่งทั้งปวงที่มันเกิดขึ้น ที่เฮากระทบจริงนี่แหละ นั่นแหละ ที่เฮาเห็นอยู่จริงๆ ได้ยินอยู่จริงๆ นี่แหละ เฮ็ดจั่งใดมันสิบ่คิดออกไปหาเขา ถ้าเฮาอยู่ในลมหายใจมั่ง ถ้ารู้สึกกับลมหายใจได้ก็อยู่กับลมหายใจ รู้สึกกับความรู้สึกอันเป็นปีติได้ก็อยู่กับปีตินั่นแหละ ว่าหาเครื่องอยู่ วิหารธรรม เครื่องอยู่อันใดอันหนึ่ง ถ้าเฮาอยู่ในตัวเองได้ หมายถึงลมก็ซ่าง ปีติก็ตาม ภพเกิดบ่ได้ ส่วนมากมันบ่อยู่ในตัวเอง มันอยู่ไปนำคนที่เป็นตาซัง คนที่เป็นตาซัง แล้วก็ห่วงคนที่เป็นที่เจ้าของฮักนั่นแหละ บุคคลที่รัก บุคคลที่เกลียดนั่นแหละ มันสิคิดนึกออกไป บ่ได้อยู่นำตัวเองเด้ บ่ได้มีความรู้สึกอยู่กับตัวเอง ถ้าเฮาคิด เฮาคิดถึงบุคคลที่รัก ลูกเต้าเหล่าหลาน หมู่พวก เพื่อนฝูง ไผก็แล้วแต่ ในที่เฮาพอใจนะ ที่เฮายินดี ที่เฮาพอใจ ที่ได้มีความเกี่ยวข้องกันขึ้นมาแล้วนั่นน่ะ เฮาไปคิดนึกตึกตองไป เกิดอารมณ์ความรู้สึกในความเป็นห่วงมั่ง นั่นแหละ จึงบอกว่าความรู้สึกนั่นแหละ มันไปอยู่นำผู้อื่น ความรู้สึกนั่นแหละ วิญญาณก็เลย วิญญาณทางตา หู จมูก ลิ้น กาย รวมแล้วเลยเอิ้นความรู้สึก รู้สึกพอใจกับไม่พอใจนั่น ตัววิญญาณรวมใหญ่มันเลยนี่ ว่าใจก็แม่น ว่าจิตก็แม่น เฮาเว้าภาษาเฮาว่าผู้ใดถ้ารู้สึกตัวทั่วพร้อมในตัวเอง มีความรู้สึกอันใดอันหนึ่งที่อยู่ในเฮากำหนดไว้ตั้งไว้นี่แหละ มันก็บ่เกิดดอกนะ ละนั่นมันบ่แม่นว่าต้องแบบนั้นต้องแบบนี้ดอกอันนั้นเป็นการอธิบาย ให้เกิดความกระจ่างแจ้งซื่อๆดอกเป็นคำเว้า ที่ว่าสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตุปรามาส ส่วนวิถีทางที่เฮาเฮ็ดอยู่เดี๋ยวนี้ถ้าสิเว้าว่าละนี่ละสังโยชน์ห้าเลยทีเดียว ละสังโยชน์ห้า เพราะทุกอย่างมันเนื่องจากรูป คนเฮาก็ชินในรูปรูปร่างลักษณะท่าทางของบุคคลที่รักบุคคลที่เกลียด สัตว์ที่รักและสัตว์ที่เกลียด วัตถุและสิ่งของทั้งหมดนั่นแหละ เนื่องจากรูป จึงเรียกว่ารูปราคะความยินดีพอใจในรูปในรสในกลิ่นในเสียงสัมผัสกระทบอารมณ์ความรู้สึกที่พอใจ คนเฮา ที่ดิ้นรนแสวงหากับแสวงหาความพอใจนั่นแหละ บ่ฮู้ มันก็เลยต้องเป็นจังซั่น บัดนี้อรูปราคะเด็กก็อารมณ์นั่นแหละอรูปราคะ อันเนื่องจากรูปรสกลิ่นเสียงอันเนื่องจากรูปร่างลักษณะท่าทางของบุคคลที่รักที่เกลียดสัตว์ที่รักที่เกลียดเห็นบ่อรูปราคะมันมาคิดนึกปรุงแต่งน่ะนะแล้วเอิ้นว่าอรูปะ มันถอนออกมาจากรูปแล้วอรูปคือความจำเฮานี่แหมความจำของเฮามา อยากให้เขาเป็นจังซั่นอยากให้เขาเป็นจังซี่อยู่นี่นี่แหมอรูปราคะแหม และอยากให้เขาเป็นไปดังที่ตัวเองพอใจนั่นแหละ ถึงบอกว่าถ้าคนอยู่ภาย ในขณะใดถ้าเฮารู้สึกตัวอยู่ในลมเข้าและลมออกความคิดอย่างอื่นบ่เป็นไปอารมณ์บ่เกิดใดก็นี่แหละเอิ้นว่ารู้สึกตัวคือเก่าเอิ้นว่าสติคือเก่าเรียกว่าอยู่กับตัวเองอีกนี่ก็ได้เป็นกลางคือเก่า บัดนี้เอาตัว อาการปิตินิ่มนวลขึ้นระหว่างกลางหน้าผากอุณาโลมมาเป็นเครื่อง เตือนตัวเองว่าตัวเอง ถ้าตัวนี้หายจังซี่แสดงว่าไปคิดนำผู้อื่นแล้วเนี่ยความรู้สึกไปอยู่นำผู้อื่นแล้วจังซี่เกิดแล้วภพเกิดแล้วเนี่ยตายลงในขณะ ที่เฮามีความรู้สึกไปตกค้างอารมณ์ตกค้างอยู่นำผู้ใดก็ตามสิ่งใดก็สร้าง จึงบอกว่าจิตมีที่ตั้ง ก็คือคิดถึงล่ะ คิดว่าจิตมีที่ตั้งที่บ้านคิดถึงบ้านเราเป็นห่วงบ้านนั่นแหละคิด นั่นแหละภาพจำบ้านนั่นแหละอรูปราคะก็เลยแล้วก็อยากให้มันเป็นแบบนั้นแบบนี้ตามที่แต่ของพอใจนั่นแหละ อรูปราคะก็ดี แต่ว่าใจขาดตายนั่นจิตมีที่ตั้งมันไปตั้งไว้พุ่นมันไปติดไว้พุ่นไปติดบ้าน ไปจำบ้านไว้ไปติดบ้านไว้แต่มันก็อยากเฮ็ดจังซั่นจังซี่ เกิดความรู้สึกว่าโอ้อันนั้นดีกว่าอันนี้ดีกว่านั่นแหละวิญญาณไป เกิดในภพบัดนี้นั่นแหละจิตมีที่ตั้ง และวิธีการเกิดมันก็เกิดแบบนี้แหละ อารมณ์สิแบ่งอีกที่หนึ่งเด้พอใจกับบ่พอใจนี่เด้ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างอย่าลืมว่าเกิดขึ้นจากความพอใจ ราคะตัวเดียว ความยินดีพอใจในรูปร่างลักษณะท่าทางบุคคลสัตว์สิ่งของ นั่นแหละ มันก็เกิดจากตัวนี้เสียก่อนเนี่ยพวกเฮาจึงว่าเฮาละเอาเลยทีเดียวรู้ลมหายใจเข้าออกก็ละล่ะ อยู่ในอาการปิติที่เจ้าของ เฮ็ดให้รู้สึกตัวได้ก็ละแล้ว จังว่าบ่ไล่ไปก็ได้ดอกสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลพตุปามาสนะปฏิฆะกามราคะรูปราคะอรูปราคะ เนี่ยบ่หาตะวาก็ได้ แต่ว่ามีความมุ่งมั่นจุดเดียวคือว่าบ่อยากกลับมาเกิดอีกมันก็เป็นแค่มานะทิฏฐินิดหน่อย มีทิฏฐิมีความเห็นว่า บ่กลับมาเกิดอีกแค่นั้นเอง เอาหน้าว่าตั้งแต่มันไปฮอดพุ่นได้แล้วจักว่าล่ะ คนใดก็สร้างที่ตายได้ตั้งใจตายเตรียมตัวตายเนี่ยตอนนี้พวกเฮากำลังเตรียมตัวตาย เตรียมตัวตายในลมเข้าลมออกแล้วทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่ใน ความอุณาโลมหรือกลางหน้าผากเฮาเองนะ เอาจุดใดจุดหนึ่งเป็นตัวความรู้สึกของตัวของเองแต่เฮาบ่อยากเว้าไปหลาย แล้วก็ บ่ได้ ถ้าเว้าไปเอาไว้หน้าอกก็ได้เอาไว้ท้องก็ได้จังซี่ มันหลายสิคร้านอธิบายมันก็เป็นความรู้สึกเดียวกันนั่นแหละแต่เฮาเอาไว้กลางหน้าผากเพราะว่าเฮามีเทคนิคเฮ็ดเกิดขึ้นง่าย ก็เลยให้ว่าเอาไว้ตรงนี้เอาจุดไว้จุดนี้ความรู้สึกไว้ตัวนี้ ให้เว้าว่าปิติมันก็หลายโพดมันหลายกว่านี้อีกหลายกว่าที่เว้ามาในหาอย่าง ในบันทึกเพิ่นบันทึกไว้นั่น เลยเอาความรู้สึกตัวนี้ล่ะเอาความรู้สึกในกายเฮาโลด ตัวที่เฮาชินและชำนาญและเกิดขึ้นง่าย ทุกคนฝึกได้ภายในนาทีเดียว2นาทีเท่านั้นแหละ ส่วนมาก มันบ่ได้เพราะมันค่าคิดเทียบ มันค่าคิดเทียบ ถ้ามันได้แล้วโอ้ยมันบ่ได้ยากจังเม็ดอยู่กับอันนี้บ่เกิดล่ะ เท่านั้นนึงดิ จักว่าล่ะแต่ทั้งว่าให้มั่นใจในตัวเองนั่นแหละ ฝึกหัดด้วยตัวเอง ด้วยความเห็นของตัวเองตัวถ้ามันมานิ่มๆนวลๆอยู่ใน กลางหน้าผากเจ้าของเองถ้าเวลาใดมันอันนี้หายไปปั๊บเมื่อกี้นี่กูคิดถึงหยังวะตัวก็เปรียบเทียบเอาเองในเจ้าของเองตัว อ๋อเมื่อกี้กูคิดถึงบ้านแล้วปรุงแต่งว่าอยากเฮ็ดจังซั่นจังซี่ ความรู้สึกแล้วไปอยู่พุ่นอ๋อนี่เองที่เพิ่นว่า บ่ได้รู้สึกตัวเองบ่ได้อยู่กับตัวเองเป็นแบบนี้เนาะก็ดึงกลับขึ้นมาซั่นตัวเนี่ยมันก็กลับมา เฮ็ดอยู่แค่นี้ไผตายในลมหายใจได้นั่นไง ก็บ่กลับมาเกิดอีก แหละจังว่าละทีเดียวหาอย่างโลด นี่เราเป็นเบื้องต้นซื่อๆเด้แต่ผู้ใดอยู่ในลมหายใจได้อยู่ในอุณาโลมได้นั่นแหละ ละทีเดียวหาอย่างเลย บ่ไล่ไปก็ได้ ดีบ่ดีมันละทั้งเบิดเลยหมดละ10อย่างเลยหมดละบ่ว่าแต่หา นี่แค่เว้าเบื้องต้นให้ทุกคนได้ พื้นฐานมันซะก่อน พื้นฐานหนักแน่นหนักแน่นมั่นคงในพื้นฐานอันนี้ซะก่อน นี่แหละอย่างอื่นๆนั่นน่ะ ถ้าเว้าไปหลาย มันรองรับบ่ได้ดอกเพราะว่ามันบ่ได้ เข้าถึงความจริงในประสบการณ์จริงชีวิตจริงของเจ้าของเอง ถ้าเว้าไปแล้วมันมีแต่การคาดคะเนเอาเอง มันเลยเกิดกลายเป็น มานะทิฏฐิอุทธัจจะฟุ้งซ่านรำคาญหงุดหงิดถ้ามันบ่เป็นไปตามเห็นบ่ล่ะ ก็เป็นอวิชชาไปคลุมไว้คือเก่านะ เห็นอยู่แค่นี้แล้วก็คำว่าละเดี๋ยวละเองละโดยบ่ได้แม่นเอาความคิดไปละเด้ละโดยการเลิกคิดเด้ นั่นแหละคำว่าสัพเพธัมมาแปลว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเด้ สัพเพธัมมากับอนัตตาติคือเก่านั่นแหละ สิ่งทั้งหลายทั้งปวง บ่มีตัวตนนั่นแหละสิ่งทั้งหลายทั้งปวงหาความจีรังยั่งยืนบ่ได้สิ่งทั้งหลายทั้งปวงดับเบิด นี่แหละสัพเพธัมมาอนัตตาก็เด้ <coughs> แล้วก็สัพเพธัมมา นาลังอภินิเวสายะเนี่ยมันก็เข้ามาเกี่ยวกันก็ มีความหมายเดียวกันเนี่ยเว้าคนละศัพท์ซื่อๆนะจังว่าทุกคนนั่นน่ะถ้าอยากละสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเนาะ อันตาหูจมูกลิ้นกายใจไปจดไปจำมันนำหน้าไว้แล้วนี่นะ ก็มาโดยลมหายใจนี่แหละเป็นเบื้องต้นนั่นน่ะลมหายใจเป็นหนทาง ความรู้สึกตัวเป็นตัวสติเป็นตัวบอกเป็นตัวรู้รู้สึกตัวนี่แหละ รู้ว่าพูดไปคิดนั่นแล้ว นั่นแหละพุทธภาวะให้มันรู้ในตัวเองแหละพุทธะแปลว่ารู้ภาวะก็คือภาวะรู้ในตัวเองนี่แหละ ภาวะความคิดความรู้สึกนึกคิดของเจ้าของเองแหละบ่ต้องไปรู้ผู้อื่นดอก ดูอยู่นี่ เตรียมตัวตายไว้อย่างดี ถ้ามันตั้งใจตายไว้แล้วนั่นมันสิบ่ห่วงหยังดอกเพราะว่าเฮาชินในการอยู่กับลมชินอยู่กับการอยู่ให้ความรู้สึกตัวเองบาดจิตตายแท้ๆมันหันเข้ามาลมคือเก่าละนะ เข้าสู่อานาปานสตินะ นั่นแหละหันกลับเข้ามาลมล่ะ คนที่ได้ป่วยตาย บ่คนที่ตายแบบบ่ได้ตั้งใจบ่ได้เตรียมตัวตายนี่อีกแบบนึงเด้แล้วพวกเฮาจึงบอกว่า ให้เป็นผู้มีสติรู้สึกตัวทั่วพร้อมได้ทุกขณะ ยืนเดินนอนนั่งได้เบิดทำการทำงานอิหยังก็แล้วแต่มันอยู่ในตัวเองได้ เพราะว่าความตายมันด่วนจักว่า มันบ่แน่เด้ขี่รถไปดีๆกำลังสูนคนรถส้นปัวตายซ้ำไปนรกเสยเนี่ยจังซั่นแล้ว อารมณ์ความรู้สึกบ่พอใจกับคนผู้นี้ ย่างไปดีๆงาไม้ตกใส่หัวตายซ้ำแต่ความคิดของเจ้าตอนนั้นมีความรู้สึกกับไผ อารมณ์ใดนี่ตายซ้ำก็มี นั่นแหละจังว่าเฮ็ดให้มันได้ตลอด ถ้าตายในแม่นบ่ได้เตรียมตัวตายก็สร้างแต่ว่ามันเตรียมไว้แล้วจักว่ามันอยู่ในลมหรือว่ามันอยู่ในอุณาโลมไว้ได้แล้วนี่ ฟ้าผ่าเปรี้ยงตายซ้ำตายก็ตายตัวบ่หูเมื่อสำเร็จนั่นรู้จักบ่ล่ะ บ่ได้หูเมื่อเด้อ มันเป็นตาย้านตอนเฮาได้ยินเสียงซื่อๆเฮาไปคำนวณคำนึงเฮาคาดคิดไปมันเลยเป็นตาย้าน ฟ้าผ่าบ่ย้านดอกบ่ตายมันบ่ได้เป็นตาย้านจักบ่มันฮอดบ่หูเมื่อพุ่น มันคืออีหยังอันใดอันนึงผ่านฟึบลงไปซื่อๆนี่แหละ คนเคยถือฟ้าผ่ารู้จักเด้รู้จักบ่ล่ะฉะนั้นเสือกบ่ตายอย่างเงี้ยก็ <laughs> ฟ้าผ่าก็เคยถือ ตายก็ตายแล้วรู้จักแล้ว ความตายนี่อุ้ยเป็นเรื่องที่สบายที่สุดรู้จักบ่ล่ะ แต่คนเฮามันย้านตายนี่นะเนาะ มันบ่ได้เตรียมตัว แต่มันเตรียมตัวไว้แล้วมันจะเอาหยังมาย้านมันก็มีแต่ตั้งใจอย่างเดียวนั่นตัว พอ
สาธุ ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปะกัปปะติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถา
สัพพีติโยวิวัชชันตุ
สา
สัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสสะนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภะลังภวะตุสัพพมังคะลัง
รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสธีภวันตุเต